ครับพี่น้อง ออกมาหาส่องเขียดนะครับ นี่ ส่อง แล้วนะฮะตอนนี้ส่องมามาสักพักแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงฮะ นาที่เขาไถ แล้วก็สูบน้ำเข้า ดินเปียก แฉะชื้นอยู่อย่างนี้ครับเขียดชอบครับ นี่ฮะผลงานผม ช่องหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง ดูครับ หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะฮะ ดูฮะเต็มขวดเลยฮะ โอ้โห ชั่วโมงเดียวนะฮะ ได้กินแล้วครับผม เยอะแยะเลยฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปเหยื่อเป็นเหยื่อปักเบ็ดด้วยฮะ โอเคครับ หาอยู่หากินครับผม นี่ฮะ หนึ่งชั่วโมงผม ได้เต็มขวดเลย แน่นๆครับ โอเคครับ กดไลค์กดติดตามครับผม